จากแฮชแท็กกระแสแบนเกาหลีในโซเชียลไทย กำลังส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ โดยนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมาก เลือกที่จะไปท่องเที่ยวยังประเทศอื่นๆแทน เช่น จีนและญี่ปุ่น เพราะฟรีวีซ่า แถมราคาถูกกว่า โดยจากมุมมองของคนไทยกับปัญหาการตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดของเกาหลีใต้ เป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่ปีที่แล้ว มีคนไทยจำนวนมากที่ได้รับอนุมัติ เค อี ที เอ แล้ว แต่กลับถูกปฏิเสธการเข้าเมืองเมื่อเดินทางถึง ทำให้ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม ค่าทัวร์ ทั้งที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว นอกจากนี้ การถูกปฏิเสธเข้าเมือง ยังทำให้เจ้าหน้าที่ประทับตาปฏิเสธในหนังสือเดินทาง ซึ่งอาจส่งผลต่อการเดินทางไปยังประเทศอื่นๆอีกในอนาคต ทางการเกาหลีใต้ชี้แจงว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นปัญหาแรงงานไทยผิดกฎหมาย ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องเข้มงวดในการตรวจสอบนักท่องเที่ยวไทยมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ชาวไทยมองว่านี่เป็นการเลือกปฏิบัติและละเมิดสิทธิ์ของนักท่องเที่ยว สำนักข่าวนิเคอิเอเชียระบุว่า แฮชแท็กแบนเกาหลี แม้ว่าคำแปลภาษาอังกฤษของแฮชแท็กจะดูเหมือนมีความหมายเชิงลบ แต่นี่เป็นการเคลื่อนไหวคว่ำบาตรมากกว่าการดูถูกทางวัฒนธรรม และเห็นได้มากขึ้นในแพลตฟอร์ม Twitter ในช่วงปลายปีที่แล้ว จากนั้นในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ จำนวนชาวไทยที่เดินทางไปเกาหลีใต้ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า เหลือเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ตามข้อมูลขององค์การการท่องเที่ยวเกาหลี ในทางกลับกัน จีนและญี่ปุ่นกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไทย ที่ต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาในการเดินทางไปเกาหลีใต้ โดยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นแล้ว จีนและญี่ปุ่นยังเสนอสิ่งจูงใจ ที่ไม่ใช่การเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกสองอย่าง ที่สำคัญสำหรับชาวไทย ได้แก่ การเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า และเป็นตัวเลือกที่ราคาไม่แพง รวมถึงทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและบรรยากาศที่ดี นายยุทธชัย สุนทรรัตนเวช รองประธานสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว ที ที เอ เอ กล่าวว่า จีนเป็นประเทศที่น่าสนใจกว่า เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่สวยงามมากมาย และค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ไม่แพงนัก โดยทัวร์จีน สี่ วัน ราคาประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อคน ซึ่งถูกกว่าทัวร์เกาหลีใต้ที่มีระยะเวลาใกล้เคียงกันถึง แปดพัน บาท หลังจากที่จีนยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา คาดว่าจะมีคนไทยเดินทางไปจีนถึง หนึ่งล้านสองแสน คนในปีนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปี สองพันสิบเก้า และด้วยความต้องการที่เพิ่มขึ้น การบินไทยจึงเพิ่มจำนวนเที่ยวไปจีนจาก เจ็ด เที่ยวบินเป็น สิบเอ็ด เที่ยวบินต่อสัปดาห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไปและกลับจากปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ คุนหมิง และยูนาน ญี่ปุ่นก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวไทย เนื่องจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางถูกลง นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีเมืองใหญ่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ภูมิทัศน์ที่สวยงาม และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ตัดกลับมาที่เกาหลีใต้ ตัวแทนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเกาหลีบอกว่า ยังไม่รู้สึกผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญในการรณรงค์คว่ำบาตร เราไม่ค่อยรู้เรื่องการลดลงของนักท่องเที่ยวชาวไทย ผู้จัดการของสมาคมตัวแทนการท่องเที่ยวเกาหลีใต้กล่าว ในรายงานของนิเคอิเอเชีย สุดท้ายนี้ก็เป็นปัญหาของทางเกาหลีที่ต้องไปดำเนินการแก้ไขนะครับ กับการคัดกรองนักท่องเที่ยว แต่คนไทยช่วงนี้ต้องยอมรับว่ากระแสแบนเกาหลียังไม่จางไป แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ